ขอต้อนรับสู่โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสองทับสอง หมู่ ห้า ตำบลเขาวง อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนทั้งสิ้น
หนึ่งร้อยสี่คน
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
จำนวน เก้า คน
ครูประจำการ หก คน ครูอัตราจ้าง สองคน ธุรการโรงเรียน หนึ่งคน โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ เป็นสถานศึกษาที่บ่มเพาะความรู้และคุณธรรมให้แก่นักเรียน ดำเนินงานตามกระบวนการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทั้งด้านวิชาการ ทักษะชีวิต และการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามความถนัดได้อย่างเต็มความสามารถ ตามศักยภาพ โดยส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น มีความสามารถในด้านการคิดวิเคราะห์ คิดริเริ่มสร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ จัดการเรียนการสอนตามหลักไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา บูรณาการกับการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้เรียนอย่างเป็นกัลยาณมิตร โดยมีนวัตกรรมโรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ดำเนินงานกิจกรรมผ่านเขาวงโมเดล และกิจกรรมเบญจวิถีสร้างคนดีสีเขาวง มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุขอย่างยั่งยืน ส่งผลให้โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ได้ดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน กำหนดนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแผนงานและคณะผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานสถานศึกษา ด้านความปลอดภัย เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้มาติดต่อราชการปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เหตุร้าย อุบัติภัย ภัยพิบัติ สิ่งที่เป็นอันตราย ทั้งต่อจิตใจ ชีวิต ทรัพย์สิน และการรักษาทรัพย์สินของทางราชการ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระดับดีเด่น สาม ปีติดต่อกัน โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศในโรงเรียน ส่งผลให้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เกิดบรรยากาศที่ดี ทั้งในด้านสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สภาพแวดล้อมทางวิชาการ สภาพแวดล้อมทางการบริหารการจัดการ โดยมีคณะทำงานของโรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ที่เรียกว่า Strong Team ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ร่วมกันดำเนินการวิเคราะห์ และสังเคราะห์นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดทุกระดับ เพื่อเกิดการพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน ร่มรื่นสวยงาม ส่งผลให้โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ได้รับโล่รางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในโครงการพัฒนาสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าทำงาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ได้ดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่นักเรียน เน้นนักเรียนให้มีความรู้ มีทักษะชีวิตในการป้องกันตนเอง การปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้มีจิตสำนึกที่ดี มีค่านิยมที่พึงประสงค์ ตลอดจนความสามารถในการรับมือหรือการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตอย่างเหมาะสม ครอบคลุมทั้ง ห้า ด้าน โดยได้จัดทำแผนกลยุทธ์เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา และกำหนดระเบียบแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำหนดกลยุทธ์และดำเนินงานในการประสานความร่วมมือ และสร้างภาคีเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ กำกับติดตาม และการประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียมและเต็มตามศักยภาพ โรงเรียนวัดเขาวง พระพรหมสิทธิอุปถัมภ์ ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มาบูรณาการ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การปลูกผักปลอดสารพิษ ในแปลงดินและแบบไฮโดรโปนิก ส่งผลให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการจัดกิจกรรม ไปขยายผลสู่ครอบครัวและชุมชน อีกทั้งเป็นการวางรากฐานการดำเนินชีวิตของผู้เรียนในเรื่องของความพอเพียง การเดินทางสายกลาง การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน